สวัสดีค่ะผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่งมอบโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง การเลี้ยงเป็ดเทศ เป็ดไข่ การเลี้ยงแพะ โดยการสนับสนุนโรงเรือนให้เกษตรกร เพื่อเป็นของขวัญเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของไทย สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม และความพึงพอใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ณ พื้นที่ตำบลโละจูน อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส และนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ